เรามาทำผัดกะเพราหมูใส่หน่อไม้ดองกันครับ เมนูร้านข้าวราดแกงง่ายๆครับ เดี๋ยวเริ่มจากหน่อไม้นำไปต้มก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดและปลอดภัยครับ ต้มในน้ำเดือดนะครับ ห้าถึงแปด นาทีเดือดจะจัดเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำออกครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันได้เลยครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับนำเครื่องผัดลงไปเลย ในเครื่องผัดก็จะมีพริกจินดาแล้วก็กระเทียม พริกใช้สองสีเลยนะครับ สีสันจะได้น่าทาน ผัดต่อจนเหลืองหอมก่อนครับ พอเราผัดมาจนเหลืองหอมดีก็ใส่หมูบดลงไปได้เลยครับ ผัดจนหมูบดเริ่มสุกครับ อ่าพอผัดมาจนหมูเริ่มสุกแบบนี้แล้วนะครับ เหยาะน้ำล้างครกสักเล็กน้อยครับ หรือว่าน้ำสะอาดก็ได้ครับ ใส่หน่อไม้ที่เราต้มลงไปได้เลยครับ เร่งไฟแรงๆครับ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสหมูครับ น้ำตาลทราย น้ำปลาเล็กน้อยครับ ซอสหอยนางรมครับ ผัดคลุกเคล้าจนเข้ากันดีครับ ใครชอบสีเข้มๆสามารถใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มได้ครับ เลือกเป็นซีอิ๊วดำหวานครับ ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นเฉลียงลงไปได้เลยครับ ใช้สองสีเลยครับ ทั้งแดงและเขียวครับ เพื่อความสดใสของเมนูและน่าทานครับ ตบท้ายด้วยใบกะเพราเร่งไฟแรงๆ ผัดจนกว่าใบกะเพราจะสุกสลดดีครับ พอใบกะเพราสุกก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้ต้มหน่อไม้ปี๊บ ควรต้มในน้ำเดือดก่อนเพื่อความปลอดภัย อัตราส่วนอยู่ตรงนี้อย่าลืมลองทำกินกันดู สวัสดีครับ